เด็กหญิงวัย 6 ขวบขอน้ำซุปร้านอาหารให้ 5 ชีวิตคลุกข้าวกิน โดยคลิปวิดีโอเป็นภาพของเด็กหญิงอายุประมาณ 5-6 ขวบ เดินมาขอน้ำซุปจากแม่ค้า แล้วบอกว่าจะเอาไปกินที่บ้าน ซึ่งอยู่กัน 5 คน โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้ความสงสารครอบครัวนี้อย่างมากมาย และชื่นชมแม่ค้าที่ตักน้ำซุปให้ทุกวัน เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นที่ร้านของยายพันธุ์ตำแซบหมู่ที่ 4 ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี นางสาวอัมพันธ์วีระจันทร์อายุ 57 ปีเจ้าของร้านที่อยู่ในคลิปได้มีการเปิดเผยว่า คนที่เอาไปลง TikTok คือลูกชาย นายเสกสรร ซึ่งเขามาขอปีกว่าแล้ว เดินมาขอแบบนี้ทุกวัน ซึ่งตนก็สงสาร ถามว่าเอาไปไหน ก็บอกว่าเอาไปเลี้ยงที่บ้าน 5 คน พ่อ แม่ ลูกๆ บางครั้งแม่เขาก็จะมาเอาด้วย แล้วก็ขอยืมเงิน 100 บาท บอกจะเอามาใช้ แต่ก็ไม่เคยใช้ ก็ไม่ได้ว่าอะไร สงสารครอบครัวเขายากจน ตนเห็นด้วยความสงสารก็เลยอยากช่วยเหลือ ซึ่งตนก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย หากมีหน่วยงานช่วยเหลือได้ก็จะดีมาก ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านหนูน้อยคนดังกล่าว ซึ่งเป็นลักษณะกระต๊อบอาศัยกันแดดกันฝน ซึ่งในบ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย พบกับนางสาวสนิทชาญพินิจอายุ 38 ปี ซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงเนตรชนกศิลปะมาอายุ 6 ขวบ นักเรียนชั้นป.1 แล้วยังมีน้องที่อุ้มอยู่อีก1คน และอยู่ในเปลอีก1คน โดยทางด้านของนางสาวสนิทเปิดเผยว่าอยู่ด้วยกัน 5 คน ซึ่งรวมถึงพ่อเด็กด้วย ทำงานก่อสร้าง รายได้ประมาณวันละ 500 บาท แต่ก็ไม่ได้มีทุกวัน ซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็ไม่มีรายได้เลย ตอนนี้ก็มีบ้างไม่มีบ้าง เงินก็ไม่พอใช้ ต้องให้ลูกไปขอน้ำซุปจากที่ร้านมาคลุกกับข้าวกิน ส่วนเด็กหญิงเนตรชนกเล่าว่าเดินไปขอมากินทุกวันเพื่อเอามากินกับพ่อแม่ แล้วก็รวมกับน้องๆด้วย 5 คน ให้อิ่มอยู่ท้องทุกวัน